สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้พบกับช่อง Kubota พาจ๊วดเหมือนเดิมครับ วันนี้มาดูบรรยากาศก่อนนะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกมันเนาะ เช่าที่เขาไว้ครับ 20 ไร่นะครับ ไว้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ กับปลูกข้าวนู่นฝั่งนู้นไกลๆ นู่นครับ ตอนนี้ก็ว่าจะปลูกมันสำปะหลังเนาะ ปีนี้มันสำปะหลังก็ราคาดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เอามาดูนะครับ ไถนะครับ ด้วยผานพรวนนะครับ ผานหกเนาะนะครับ ไถไว้นะครับ ฝั่งนู้นเป็นหญ้าเนาะ หญ้าหวายนะครับ ไถไว้ แต่ก่อนหน้านี้ไถไว้เป็นผานสี่แล้วครับ ไถผานสี่ไว้ เพราะว่าหญ้าหวายมันเยอะนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปอัดฟางเนาะ 2 เดือนแล้ว ว่าจะปลูกไม่ได้ปลูกสักทีเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับ มาทำการไถเนาะ ไถ อันนี้เราไถไม่ได้เข้าลึกหรอกครับ ไถพอประมาณนะครับ ไถแปไว้ให้หญ้ามันตายนะครับ ก็รอหญ้ามันตายก็มาชักร่องนะครับ เตรียมปลูกมันเนาะนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเนาะ ตอนถัดไปนะครับ ว่าผมจะทำยังไงนะครับ การชักร่องมันนะครับ จะชักสวยไม่สวยเนาะ ไม่ได้ชักนานแล้วนะครับ ไป โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม